ในมุมมองผมเนี่ยเรื่อง Data ปัจจุบันเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญยิ่งสำหรับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นหน่วยราชการไม่ว่าจะเป็นประชาชนคนทั่วไปเรื่อง Data เป็นเรื่องสำคัญ ปัญหาของวันนี้เนี่ยปัญหาของ Data คือปัญหาเรื่องของการทำให้ทุกคนได้ใช้ Data เหมือนกัน Data Sharing หรือว่าวันนี้ที่ NECTEC กำลังจะจัดงาน Data for Thai Data for All เนี่ยผมมองว่าวันนี้เรามาสนใจเรื่องนี้ ผมเองเนี่ยเรื่องของ Data เราก็เลยมามองว่าเราจะทำยังไงให้ Data เนี่ยมันรวมศูนย์กลางให้ได้มากที่สุด ตัวแพลตฟอร์มที่เราทำร่วมกับทาง NECTEC ก็จะเป็นแพลตฟอร์มเรื่องของ City Information จะเห็นว่า Information นั่นหมายความว่ามันคือเรื่องของ Data เป็นหลัก สิ่งที่แพลตฟอร์มที่เราทำร่วมกับทาง NECTEC คือการรวบรวม Data แพลตฟอร์มทำหน้าที่อย่างแรกคือเรื่อง Data เอา Data กลับเข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์ม Data ที่กระจัดกระจายอยู่หลายๆหน่วยงานหลายๆรูปแบบก็จะถูกรวบรวมอย่างมีระบบ มีมาตรฐานเข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์ม เมื่อแพลตฟอร์มรับ Data แล้วสิ่งที่แพลตฟอร์มจะทำก็คือว่าเอามาประมวลผลวิเคราะห์แล้วทำคาดการณ์ก็คือ predict ด้วย หลังจากทำประมวลผลวิเคราะห์คาดการณ์ไปแล้วเนี่ยเราก็เอา Data เหล่านี้ไปเข้าส่วนที่สามคือการเอาไปแสดงผลทำให้ผู้บริหารเมืองเนี่ยได้เห็นในข้อมูลที่มันง่ายขึ้นจาก Data เยอะๆเอามารวมให้มันง่ายขึ้นในการดูนะครับอันนี้คือส่วนที่สามของตัวแพลตฟอร์มเราส่วนที่สี่ที่แพลตฟอร์มกำลังจะทำให้ก็คือว่าเนื่องจากเรามี Data ที่เยอะเราเอามาวิเคราะห์ประมวลผลแล้วเราเอามาแสดงผลแล้วเรายังส่งต่อ Data ให้กับผู้ที่สนใจต้องใช้นะครับเราพูดถึงเรื่องของการ Open Data เราพูดถึงเรื่องการทำ เอ พี ไอ Data นะครับ Data Sharing เพราะฉะนั้นตัวแพลตฟอร์มในเมืองเนี่ยที่เราทำร่วมกับทาง NECTEC เนี่ย เราก็มีการส่งผ่าน Data ไปให้กับคนที่ต้องการใช้ Data ของในเมืองเนี่ยเป็น Data ที่ Real Time ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ Data เราจะส่งให้กับคนอื่นหรือว่า Data ที่เรามีเนี่ยเป็น Data ที่น่าสนใจนะครับเพราะมันถูกอัปเดตตลอดเวลาเพราะมันมาจากเซ็นเซอร์มันมาจาก ไอ โอ ที มันมาจากข้อมูลที่เกิดอยู่ทุกวันทุกวันทุกวันนะครับอันนี้คือสิ่งที่เรากำลังทำกับ NECTEC ครับในงาน NECTEC-ACE ที่จะเกิดขึ้นนะครับในวันที่ สิบสอง กันยาเราเตรียมโชว์สินค้าผลิตภัณฑ์แพลตฟอร์มของเราให้ทุกคนเห็นนะครับว่าแพลตฟอร์มมันทำอะไรได้บ้างการมีแพลตฟอร์มในเมืองมันช่วยอะไรกับผู้บริหารเมืองบ้างมันช่วยอะไรให้กับคนที่เราอยู่กับเมืองบ้างในงานเนี่ยเรามีการแสดงมีการโชว์แพลตฟอร์มมีเอาแพลตฟอร์มมาให้คนที่มาในงานเนี่ยได้ร่วมกันทดสอบทดลองเล่นแพลตฟอร์มด้วยมากไปกว่านั้นนะครับในงานเนี่ยเรามีทีเด็ดครับเรามีของ ที่จะแจกในงานจะมีคูปองนะครับให้กับคนที่มาในงานให้กับผู้บริหารเมืองที่มาในงานเอามาเป็นส่วนลดในการใช้แพลตฟอร์มในอนาคตที่เมืองต้องการใช้แพลตฟอร์มเอาตรงนี้ไปเป็นส่วนลดค่าใช้แพลตฟอร์มที่จะเกิดขึ้นได้อันนี้เราก็เตรียมสิ่งต่างๆเหล่านี้ไว้ให้กับทุกคนที่จะเข้ามาร่วมงานที่เข้ามาชมงานว่าเอ้ย Data หลังจากนี้จะเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ก็ขอเชิญชวนนะครับผู้ที่สนใจแล้วก็ที่ยังไม่ได้รับข่าวนะครับก็ขอให้เข้ามาร่วมมาชมงานนี้กันครับในวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับขอเชิญชวนผู้ที่สนใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ Data เรื่องของเมืองเรื่องของการใช้ข้อมูลเรื่องของ Open Data ต่างๆมาร่วมงาน NECTEC-ACE ด้วยกันนะครับอย่าพลาดนะครับงานนี้มีของดีของเด็ดให้กับทุกคนทางด้านข้อมูลแน่นอน